ขยี้ตารัวๆ ภาพล่าสุดน้องพายุไปทำอะไรมาตัวจะเท่าคุณย่าแล้ว เป็นการเป็นงานจริงๆ ลูกชายบ้านนี้สำหรับน้องแฝดสายฟ้าพายุลูกชายของคุณแม่ซุปตาร์ชมพู่อารยา ที่นับวันเริ่มโตเป็นหนุ่มเข้าวัย 4 ขวบแล้วแต่ก็ยังน่ารักน่าเอ็นดู เป็นที่รักของแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมือง จะเห็นได้ว่าเวลาที่แม่ชมมีภาพมีคลิปน่ารักๆของลูกชายฝาแฝด ก็มักจะมีฟีดแบ็กดีตอบกลับตลอด ล่าสุดเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ชมพู่ก็ได้พาลูกๆนำพวงมาลัยไปกราบไหว้คุณย่าที่บ้าน พร้อมแชร์ภาพครอบครัวสุดอบอุ่นงานนี้แฟนๆ แห่กดไลค์คอมเมนต์กันสนั่นน้องพายุโตเร็วมาก แซงพี่สายฟ้าไปไกลแป๊บเดียวตัวโตเท่าคุณย่าแล้วแถมยังหน้าเหมือนกันอย่างกับแกะอีกด้วย